ทำไมแครี่ไม่ตีมังกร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 ไม่ตี มังกรไม่ตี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 มังกรวะ ไม่ตีมังกรไม่ตีมังกร กูจะเข้าช่วงใหม่นะเข้าช่วง ROV โอ้อีจิดีโดนดันค่ะตอนนี้จิดีเริ่มไม่ไหวแล้วค่ะโดนดันไปหนึ่งหลอดเลยโอ้ แก๊กแม่นเนี่ยว้าวโอ้โหแก๊กแม่นแม่นมากเลยค่ะโอ้ จิตดีได้ฆ่าไปหนึ่งตัวแล้วค่ะตอนนี้มาแล้วครับตอนนี้อะไรฆ่าต่อเลยหรือเปล่าครับอ๋อจิตดีกำลังคลึกกันเลยทีเดียวไป save กันก่อนดีกว่าครับตอนนี้ก็ไปชมเริ่มหนึ่งนาทีเท่านั้นครับ first blood เป็นไปได้ยังไงครับคุณจิตดี จริงๆฉันก็โอ้ยให้ตลอดนะคะฉันไม่อยากจะเอาจริงแต่เริ่มต้นเดี๋ยวคนจะตกใจกันกูจะให้ใครเป็นลุงพลดีวะตอนนี้อ๋อนี่ไงกูให้มูลาดเป็นลุงพลเออมูลาดมึงเป็นลุงพลแล้วกันเดี๋ยวกูพากให้มึงไม่ต้องทำอะไรเลยลุงพลครับเพื่อนในแก๊งบนบ่อยๆแล้วนะตอนนี้ลุงพลเพื่อนบ้านเริ่มไม่พอใจลุงพลแล้วนะลุงพลครับไปสตันทางด้านของโอ้โหซูเปอร์แมนแล้วจิตดีครับคุณจิตดีแม่งฆ่าได้ยังไงครับนี่ว้าผมกดไว้สามทีเลย จิตดีฆ่าไปสองตัวแล้วภายในหกนาทีเท่านั้นครับคุณผู้ชม ไม่น่าเชื่อกันเลยทีเดียวครับ carry carry ทำไมครับ carry ตีบ้านครับทำไมอ่ะ carry ตีบ้านอยู่นายก็ตีมังกรไม่เจ๋จิตดีกำลังตีป้อมอยู่นี่ไงจิตดีตีป้อมแตกไปแล้วครับไม่สนใจทางหาเหี่ยวอะไรทั้งนั้นแล้วมังกรมังกรนะกูไม่เอาหรอกมาดิจิตดีบอกจิตดีอยากจะฆ่าคนค่ะจิตดีหิวจิตดีหิวโซ จิตดี yes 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 oh my god โอ้โอ้จิตดีฆ่าได้สามตัวแล้วตอนนี้เพื่อนบ้านของลุงพลจะแทงมังกรให้หรือเปล่าครับไม่หรอก <laughs> ปล่อยให้แม่งตีไปคนเดียวเลยสัตว์จิตดีกูน่ารำคาญชิบหายเลยเอาแล้วจิตดีแม่งเลยต้องตีมังกรคนเดียวครับพอเพื่อนแม่งทิ้งไปหมดแล้วหมู่บ้านกกอกยอมใจ carry เลยกูไปตีป้อมอยู่ครับคุณจิตดีไปตีป้อมอยู่มึงบ้าเปล่าเนี่ยเชี่ยกูตีป้อมได้แล้วมึงยังจะห่วงมังกรอีกเหรอมังกรเมื่อกี้กูก็ตีให้แล้วไงมึงจะเอาอะไรอีกวะ มึงจะทำอะไรฮะคืออะไรตาตั้งเปิดใหม่ดิฮะ คืออะไรกูดันป้อมได้อะอ่ะเพื่อนมึงก็ไล่อยู่อ่ะไอสัตว์กูควรตีป้อมไหมอ่ะกูควรตีป้อมไหมมึงก็ตีมังกรได้ไงมึงสองตัวมึงเป็นอะไรวะฮะ ทำไมมึงตอบกูดิมึงเป็นอะไร ไอ้ห่าเนี่ยกวนตีนละ มึงเป็นอะไร ฮะมึงเปิดไหมดิมึงพิมพ์ดิ มึงทำจิตดีโมโหนะเนี่ยเฮ้ย มึงเป็นอะไรเนี่ย มึงมาช่วยดิ เนี่ยก็แค่นี้เองมึงก็ตีไปดิมังกรสองตัวมึงยอมใจอะไรฮะมึงยอมใจมึงกวนตีนเหรออะไรเนี่ยมึงก็ตีได้ไงมังกรสองคนมึงกับแก๊กสองคนมึงเรียกกูทำไม แล้วกูยิงป้อมได้นี่คืออะไรมึงยังบ่นเรื่องมังกรอีกเหรอไอสัตว์มังกรแม่งสำคัญกับป้อมนี่ใช่ป่ะ ไอ้นั่นไอ้ไอ้ carry ปัญญาอ่อนหรือเปล่าไอ้ควายเขาตีมังกรอยู่ไม่มาช่วยกันตีมังกรวะมึงน่าโง่ชิบหายเลยไอ้ carry อย่างควายเลยไม่ตีมังกรเลยควายมึงเห็นไหมเนี่ย carry มันไปตีป้อมทำเหี้ยอะไรวะไปช่วยป่ามันบวกอยู่นั่นแหละกูบอกให้มันตีมังกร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 ใช่ป่ะตาตา ตายตาตากูแตกแล้วกดยอมแพ้เลยเด็กกระโปงเลยงองแงแล้วเฮียกดยอมแพ้เลยว้ายมึงไปนอนไปไปไปไหนก็ไปไปมึงอ่ะไปตีหนึ่งสี่สิบแล้วไปหลอนแล้วมึงอ่ะไปนอนไอ้ควายรีบไปนอนเลยมึงอ่ะมึงเป็นขี้เกลืออะไรกูตีป้อมอยู่ ฮะไอ้ควายทีมก็ได้เปรียบป้อมมึงควรเอาไหมมึงควรเอามังกรก่อนอย่างงี้เลย กำลังบวกได้เปรียบทำไมมึงไม่มาตีมังกรไม่เสร็จไปตีป้อมทำไมเนี่ยฮะพวกกูตีมังกรกันเหนื่อยนะไอ้ควายมึงดูดิกูตีอยู่แค่สองตัวไอ้ carry แม่งปัญญาอ่อน ดูหาเลยกูตีมังกรอยู่เนี่ยกูจะตีมังกรน่ะทำไมล่ะกูบอกให้มาตีมังกรไอ้ carry เนี่ยมาตีมังกรสิเพื่อนมึงตายสองตัวน่ะมาตีมังกรสิ carry มาตีมังกรสิมาตีมังกรสิเอาได้เลยอย่างนั้นเลยหนุ่มน้อยเดี๋ยวจิตดีจะช่วยเองนะจิตดีในร่างหนุ่มเนี่ยแม่มังกรก็ลีมาตีมังกรสิ carry ควายปัญญาอ่อนเนี่ยมากันป้อมกลางอยู่ทำไมเนี่ยฮะมึงโง่หรือเปล่าเนี่ย carry ไอ้ควายเพื่อนตายไปสองตัวแล้วมึงก็มาตีมังกรสิมึงไปกันป้อมทำไมวะไอ้ควายมึงเล่นเป็นปะเนี่ยควายปัญญาอ่อนป่าตามดามาป่าวะมึงซื้ออะไรมาเนี่ยฮะฮะไอ้ควาย carry มึงซื้อทำแล้วไปตายทำไมวะดูดิมึงเห็นไหมเนี่ย carry กูตายเลยอะฮะมึงดูดิกูแม่งซาตานนะกูต้องมากันบ้านนะมึงปล่อยบ้านแตกทำไมเนี่ยข้างบนน่ะป้อมกูแตกแล้วเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยฮะ มึงเล่นเป็นปะเนี่ย carry มันมาสี่ตัวกูจะเข้าไปกันป้อมไงไอ้สัสก็กูอยากจะกันป้อมไงวะ carry ไอ้เหี้ยกูจะกันป้อมไงอ่ะเพื่อนไม่ carry ไม่มากันป้อมมาเออ อยากจะกันป้อมอย่างเงี้ยเหรอคะคุณซาต้าค่ะทำไมมึงไม่กันคนเดียวล่ะไอ้สัตว์เสือกอะไรกับกูด้วยเนี่ยกูไม่อยากกันกับมึงปล่อยแม่งตายไปเลยควายนั่งโง่ดีนะ โอ้ยอย่างเงี้ยเลยนี่คุณกล้าด่าผมขนาดนี้เหรอคุณเป็นสตรีมเมอร์ได้ยังไงเนี่ยสตรีมเมอร์แบบนี้เนี่ยมันสมควรที่จะถูกโละออกไปแล้วนะสแตนมาเนี่ยไหมคุณดูสิ ทีมคุณได้เปรียบแบบนี้นะถ้ามังกรเกิดแล้วก็ผมไปตีมังกรแล้วนะคุณ carry เห็นไหมลุงพล triple kill กันเลยทีเดียวตอนนี้เนี่ยเอาละครับโอลิกี้แม่งอยากที่จะยิงทางด้านของป้อม จะตีมังกรอย่างเดียวเลย mage กูอะโอลิกี้กูจะตีป้อมกูจะตีมังกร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 อย่างเดียวเลยอะกูจะตีมังกรนะ carry ทำไมไม่ช่วยกูตีมังกรเลยวะไอ้ควายปัญญาอ่อนแบบนี้ฮะแม่งกูจะหายเนี่ยควายเล่นแบบนี้นะมึงไปไหนก็ไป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 เลิกไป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  โอ้โหดูดูการ skill ดิไอ้เหี้ยออกไปแล้วด้วยควายเอ้ยออกหรือเปล่าเนี่ยฮะเอาดิเอาดิเว็บดิเอาตีดิเอาตีดิร้านดิร้านดิ
Just do it!
ร้านดิเออนี่ให้ร้านนี่ก็ร้านสิให้ร้านนี่ก็ร้านสิให้ร้านนี่ก็ร้านสิเอาชุบยิงดิยิงดิเอาดิเอาดิเอาดิ ยิงดิตัดเลือดดิอ่าเดี๋ยวตายนะอ่ะอ่ะเอาดิเอาทำอะไรทำอะไรเอาดิเอาเว็บดิเว็บดิเอาเว็บดิเออวิ่งมาเลยกูเลยเอาเอาเลยนะเอาเอาเอาไม่ตายนะกองนะกองนะอ่ะเอาดิยังไงแล้วเมด
ซาต้าบอกอ๋อฉันไม่ได้ใจเย็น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 อ๋อตายแล้ว
แครี่มึงไม่เป็นเหรอทำไมไม่ช่วยกันเลยวะเนี่ยมึงปล่อยกูตายได้ยังไงวะเย็ดเป็ดเลยดูดิมึงปล่อยกูตายได้ยังไงวะนี่ ดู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 หน่อยดูหน่อยแก๊กดูหน่อยเออแก๊กดูสวยว่ะเอาแก๊กดูสวยว่ะเอาแก๊กดูสวยว่ะเอาแก๊กดูสวยว้าวว้าววะดิ ใช่ป่ะ
แครี่แม่งเลยโคตรโง่เลยอะดูดิกันตาจ้าเลยไม่เห็นไหมเนี่ยมังกรเกิดแล้วมึงไปตีมังกรสี่สัตว์มังกรเกิดเดี๋ยวนี้
มึงตีมังกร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 ดิเอาครับครับครับได้ตีมังกรแล้วครับโค้ชโอ้โหผมเบ่งโคตรจะเข้ากับโค้ชแล้วนะผมไม่ไหวแล้วผมไม่ขี้เกียจต่อต้านแล้วผมจะเข้าลงกับโค้ชแล้ว
อ๋อได้เลยค่ะมาเลยค่ะมาตีเลยตีเลยตีเลยค่ะช่วยกันตีเลย
โอ้ยแกไม่ตายทำไมวะนี่ไอ้ควายเอ้ยพิมพ์บ่นดีซาต้าเร็วพิมพ์บ่นมันดีใช่ไหม
ไปตีมังกรสิแครี่ไอ้ควายมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ยอ้าวเนี่ยตายแล้วมึงดูเห็นไหมเนี่ยมันสามตัวนะ
กูสองตัวกูจะบวกกับทำไมล่ะเรื่องของกูไง ไอ้ควายแครี่ไม่มาช่วยกูอีกแล้วไงไม่ล่างสองตัวกูจะบวกอ่ะกูมีกันสองตัวแต่กูก็จะบวกอะใจกูสู้อะเป็นไรบ้าตีนเยอะไม่กลัวกูตีนใหญ่กว่า เป็นไงล่ะเหี้ยเอ้ยมันสามตัวกูกลัวอะไรล่ะกูก็มีตีนเหมือนกันไงกูสองคนกูก็จะสู้กูสู้ กูสู้ไงแครี่เนี่ยมังกรมันจะเกิดอีกแล้วเนี่ยไปตีมังกรตีแครี่แครี่เดินไปตีมังกรตี ไปตีมังกรตีแครี่ นี่ไงแต่มามาแล้วเนี่ยกูต้องไปตีมังกรอีกแล้วเนี่ยกูเล่นซานต้าเนี่ยกูต้องตีมังกรตลอดเลยไอ้เหี้ยเย็ดเป็นเมกะโลกนี่ไง มาเมกะโลกตายเยอะจัดไอ้สัตว์เนี่ยตีมังกรสิ
ไม่เห็นเหรอฉันตีมังกรจะอยู่เนี่ยแครี่ไม่เป็นควายอย่างนี้ แครี่ไม่เป็นอีควายเลย
เอ้ากูตายเลยอ้าวช่วยได้เว้ยเอาดิเอากูตายไปแล้ว
เนี่ยไม่แครี่ไม่อย่างควายเลยไม่ไปไปโดนแครี่ฝั่งนู้นตายได้ไงเนี่ยยืนแหลมแน่เลยเนี่ยเห็นไหมมันชอบยืนแหลมอย่างนี้เลยมันก็แพ้แล้วเนี่ย
ไอ้ดูดิการซาตานไม่เล่นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยในการฆ่าไปห้าตัวเลยตอนนี้อ๋อว้าวแล้วก็กำลังจะได้กันเลยเดี๋ยวถ้าไม่มีกูนะมึงแพ้ไปแล้วไอ้สัตว์เลยโถ่มึงดูดิแหกตูดดูเห็นไหมเนี่ยไม่มีเมจชนะไปแล้วไม่มีเมจแพ้ไปแล้วไม่มีเมจแม่งแพ้ไปแล้วไอ้ควายแครี่อย่างควายเนี่ยอ้าวเป็นไงกันบ้างล่ะตอนนี้หมู่บ้านกรกรอกกำลังจะชนะอีกแล้วอย่างนั้นแล้วเนี่ยซาต้าที่พูดอีกอ่ะมังกรครับเอ้ยมังกรเกิดแล้วนะซาต้ามังกรเกิดแล้วซาต้า ซาต้าไม่ตีมังกรก่อนแล้วไปตีบ้านทำไมเนี่ย มึงไปตีบ้านทำไม เนี่ยมึงดูดิมึงไปตีป้อมทำไมวะมังกรเกิดแล้วเนี่ยมังกรเมื่อกี้มังกรเกิดแล้วคุณผู้ชมคุณเห็นปะมังกรเกิดแล้วซาต้าไม่ไปตีมังกรซาต้ามาตีป้อมทำไมฮะทำไมไอ้ carry เมื่อกี้พอกูจะตีมังกรมึงก็ไม่ตีป้อมพอกูตีป้อมแม่งก็กูจะตีมังกรไงไอ้เนี่ยแล้วมึงไปตีมังกรทำไมวะไอ้สักกูร้อนเนี่ยโอ้ใครมีพีวะ โอ้โอ้โหมึงมาตีมังกรดิโอลิกี้โอลิเลียโอ้โหมาตีมังกรดิไอสัตว์มาตีมังกรดิไอสัตว์มาตีมังกรดิไอสัตว์มาตีมังกรดิ มึงเห็นปะใคร เอ็ม พี วะแหกตูดดูใครไม่ เอ็ม พี วะแหกตูดดูดิเอ้ย เห็นป่ะ ทำไม carry ไม่ตีมังกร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 ไม่ตี ตีมังกรไม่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 ตีมังกรวะ ไม่ตีมังกรไม่ตีมังกร